การติดเชื้อรานั้นถือว่าแต่ละลูกนั้นมีน้อยมากนะครับ แต่ว่าลูกไม่แห้งนะครับ ลูกไม่แห้ง ถึงแม้ว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูจันอินทผลัมนะครับ ที่ผมได้ทดลองตัดจันมา ไว้ใต้หลังคานะครับ โดยที่ไม่ให้ถูกน้ำฝนนะครับท่านผู้ชม ว่าจะให้แห้งคาจัน ได้ไหมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผ่านมา2 อาทิตย์ แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ผมได้ตัดจันมาจาก ต้นนะครับ ครับก้านจันก็ได้แห้งไปนะครับท่านผู้ชม ครับ มาดูลูกนะครับที่สุกแล้วแล้วก็ได้ร่วงลงมา อยู่ตรงก้น ถุงตะข่ายนะครับชม
อืม อืม
ก็ยังร่วงอยู่นะครับ ถ้า
อืม
เราเขย่ากันนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเรา เขย่าถุง
อืม
นะครับ มันร่วงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมเนี่ย
ครับ
อืม เนี่ย อืม
ก็จะแก้เชือกตรงนี้ออกนะครับ มาดู ลูก ข้างในให้ ชัดๆนะครับว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม อืม บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กก็บอกว่า บิ๊กโจ๊กว่า เรียนมา สูง เรียนมาสูงเป็นลูกน้องเขาไม่มีการศึกษาหรอก ไปเดินตามก้นเขาต้อยๆตัวเองเรียนมีการศึกษาไป งานก็มีการศึกษา
ไม่ แห้งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ในร่มตลอดนะครับ ก็ไม่ทำให้ลูกแห้งนะครับ แต่ว่าการ ติดเชื้อรานั้น ไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม อืม
เนื้อก็ยังดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ทานได้นะครับ
ยายบอกแม่หยังหนู
แต่ว่าเอาจั่นไว้ในร่มนะครับแขวนไว้ลักษณะ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำให้ไม่ถูกน้ำฝนนะครับการ ติดเชื้อราก็น้อยลงนะครับท่านผู้ชม
อืม
ครับทานได้นะครับไม่มีเชื้อราใน ลูกเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็รสชาติยัง หวานเหมือนเดิมนะครับ หวานมากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ การติดเชื้อรานั้นถือว่าแต่ละลูกนั้นมีน้อยมากนะครับ แต่ว่าลูกไม่แห้งนะครับ ลูกไม่แห้ง ถึงแม้ว่า ไม่ถูกน้ำฝนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า จะให้แห้งโดย เป็นสภาพอากาศที่เปิดนะครับท่านผู้ชมลักษณะแบบนี้นะครับ
คู่แล้ว ทั้งระบบมา
ก็จะอาศัยลมนะครับ พัดไปมานะครับ ในอากาศนะท่านผู้ชม บางครั้งก็อาจจะมีลมพัดบ้างนะครับ ก็ไม่สามารถทำให้ ลูกแห้งได้นะครับท่านผู้ชม ครับก็ยังเปียกๆอยู่นะครับ ถ้าหน้าแล้งนะครับอาจจะได้ผลนะครับท่านผู้ชม แต่หน้าฝนนี่ความชื้นในอากาศมันเยอะนะครับก็ไม่สามารถทำให้ ลูกแห้งคาจั่นได้นะครับถึงแม้ว่า จะไม่ถูกน้ำฝนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะไปดูอีก
เขาโทรบอกความ
จันหนึ่งนะครับที่
มันกันแค่นี้แม่เสีย
เอาไว้ คาต้นนะครับท่านผู้ชมว่า สภาพจันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาดูจันนี้บ้างนะครับที่ผมได้ทดลอง ติดไว้คาต้นนะครับ ไม่ ตัดออกนะครับ คือปล่อยให้สุก คาจันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ลูกข้างในนะครับในจันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ ไปเปิดดูกันนะครับ ก็เป็นพันธุ์ บางฮีแดง ลูกส่วนใหญ่นะครับก็จะติดอยู่ที่ก้านนะครับท่านผู้ชม ครับ ถ้าเราไม่ เขย่านะครับหรือว่า จับ ก้านจันทร์นะครับก็ไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาดู ด้านในถุงนะครับว่าสภาพของ ผลอินทผลัมที่สุกแล้วก็ทำให้แห้ง คาจัดจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ ครับก็ปรากฏว่านะครับ เน่าเกือบหมดนะครับท่านผู้ชม ก็ยังเหลืออยู่ลูก ที่ยังไม่สุกนะครับ ลูกเดียวนะครับท่านผู้ชม นอกนั้นเน่านะครับ เน่าเกือบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็มีรานะครับขึ้น ที่เปลือกของ ลูกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พันธุ์บาฮีแดง เพาะจากเมล็ดนะครับขั้วเหนียวก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีราขึ้นที่ เปลือกของผลแต่ละผลนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีรานะครับ ก็ทำให้ เน่านะครับถูก ย่อยสลายไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเนื้อนี่ เน่าแล้วหายหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นผงๆแบบนี้นะครับ ครับแทบไม่เหลือเนื้อเลยนะครับ ก็มีตัวหนอนเล็กๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ สำหรับผลการทดลองนะครับหลายครั้งนะครับที่ผมทำให้แห้งคาต้น ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับท่านผู้ชม ปล่อยแห้งคาต้นนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ไม่ได้ผลนะครับท่านผู้ชม ก็คือไม่สรุป 100% นะครับ ว่าจะได้ผล ไหมนะครับผมว่า 99% นะครับ ไม่ได้ผลนะครับให้แห้ง คาจันคาต้นนะครับท่านผู้ชมในช่วงหน้าฝนนะครับที่ฝนตกลงมา แทบทุกวันนะครับไม่ได้ผลเพราะว่าความชื้นในอากาศนั้น เยอะนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับผมว่าน่าจะได้ผลนะครับ คือปล่อยแห้งคาต้นนะครับหรือว่าคาจันนะครับท่านผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลการทดลองนะครับที่ได้นำจันไปไว้ ใต้ชายคานะครับหรือว่าไม่ถูกน้ำฝนนะครับโดยแขวนไว้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยได้ฝนเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังดีกว่า เอาไว้คาจันคาต้นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ความเสียหายนั้น จากผลอินทผลัมนะครับที่ติดเชื้อรานั้นมี น้อยกว่า ที่เหลือไว้คาต้นคาจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ การจันนะครับ เมื่อผ่านไปนะครับ หลายเดือนนะครับ ต้นนี้น่าจะ ประมาณ6 เดือนเศษๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีลูก ยังไม่สุกนะครับในแห้งไปนะครับท่านผู้ชม ช่วงหน้าแล้งก็ยังไม่ได้ทดลองดูนะครับเพราะว่า อินทผลัมในเมืองไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ สุกในช่วง หน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมที่จะ ได้ทดลองกันนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่แล้วก็จะ แก่จัดในช่วงหน้าฝนหรือว่าสุกในช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม นอกจากว่าสายพันธุ์โคเนซี่นะครับ ถ้าออกในช่วงหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม หรือว่าสุกในช่วง หน้าแล้งนะครับผมก็จะทดลองดูเหมือนกันนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ ที่เอาลูกสุกติดไว้คาจั่นคาต้นนะครับแล้วทำให้แห้งคาต้นนี้จะได้ไหมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะทดลองนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ไม่ต้องนำไปอบไปอะไรนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สรุปนะครับในการทดลอง เหลือจั่นไว้คาต้นในช่วงหน้าฝนที่ฝนตกแทบทุกวันนะครับโดยไม่ใช้ตัวช่วยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ผลนะครับ 99% นี้ไม่ได้ผลนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ฟันธง 100% นะครับ ก็จะติดเชื้อราเน่าไปก่อนนะครับเพราะความชื้นอากาศนั้น มีสูงมากนะครับ ถ้าฝนตกแทบทุกวันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ